สวัสดีครับพบกับสุรุคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ ศึกจีนเอ็มบิโมระอุแมนยูมั่นใจปิดดีลแม้สเปอร์ส่งโทมัสแฟรงค์อดีตเจ้านายเก่ากล่อมศึกเดือดนอกสนามครับแมนยูปะทะสเปอร์ศึกแย่งชิงลายเซ็นเอ็มบิโมปีกตัวเก่งของเบรนท์ฟอร์ด ตลาดการการนักเตะพรีเมียร์ลีกร้อนระอุขึ้นทุกขณะนะครับปีแสดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมว่าจะสามารถกระชากตัวไบอันเอ็มบิโมปีกความเร็วสูงจากเบรนท์ฟอร์ดมาร่วมทีมได้สำเร็จ แต่หนทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับเมื่อต้องเจอคู่แข่งคู่ปรับสำคัญอย่างไก่ดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่พร้อมสู้ยิบตา ตามการรายงานจากซามูเอล ล็อกเชสนะครับผู้สื่อข่าวที่น่าเชื่อถือได้ระบุว่าแมนยูอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบอย่างมากเมื่อตัวนักเตะได้แจ้งกับคนใกล้ชิดอย่างชัดเจนว่าเขามีความประสงค์เพียงหนึ่งเดียวคือการย้ายมาโชว์ฝีเท้าในถิ่น Old Trafford อย่างไรก็ตามนะครับดีลนี้กลับทวีความซับซ้อนและน่าติดตามขึ้นไปอีกเมื่อมีรายงานมาว่าท่าทีของเอมิโมไม่ได้ทำให้สเปอร์ถอดใจแต่อย่างใดแต่ตรงกันข้ามพวกเขากลับมีความหวังมากขึ้นหลังจากที่สโมสรได้ประกาศแต่งตั้งโทมัสแฟรงค์อดีตกุนซือของเบรนท์ฟอร์ดเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา การดึงตัวอดีตเจ้านายคู่ใจของเอ็มบิโมมาคุมทัพถือว่าเป็นไพ่เด็ดที่สเปอร์หวังที่ใช้โน้มน้าวให้ศิษย์รักเปลี่ยนใจย้ายมายังลอนดอนเหนือ ศึกครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การต่อสู้ด้วยเม็ดเงินแต่เป็นการวัดกันระหว่างความฝันของนักเตะที่จะสวมเสื้อสีแดงเพลิงกับสายสัมพันธ์อาจารย์กับลูกศิษย์ที่อาจสร้างจุดเปลี่ยนสำคัญบทสรุปของมหากาพย์นี้จะเป็นอย่างไรแฟนบอลต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็ต้องบอกว่าเอมิโมอยากย้ายมาอยู่แมนยูนะครับแต่สเปอร์ให้โทมัสแฟรงค์นะฮะมาเกลี้ยกล่อมนะฮะโอ้โหมันจริงๆนะฮะศึกครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับแต่ดูแล้วนะครับเอ็มบิโมน่าจะมาแมนยูมากกว่านะครับเพราะสื่อหลายสำนักรายงานตรงกัน อยู่แมนยูต่อบาร์เซโลนาไม่มองแรดฟอร์ดเป็นสองตัวเลือกแรก ตกสำรวจสปอร์ตนะครับสื่อกีฬาของแคว้นกาลาโตลุญญาตีข่าวว่าบาร์เซโลนาไม่ได้พิจารณาให้มาคัสแรดฟอร์ดเป็นสองตัวเลือกแรกในการเสริมทัพในตำแหน่งปีกอีกแล้วโดยเป้าหมายหลักคือหลุยส์ ดิอาซรองลงมาคือนิโก้วิลเลียม มาคัสแรดฟอร์ดนะครับกองหน้าแมนยูไม่ได้เป็นทั้งตัวเลือกแรกและแผนสำรองสำหรับแผนการเสริมทัพในตำแหน่งปีกของบาร์เซโลนาอีกต่อไปแล้วตามการรายงานของสปอร์ตสื่อกีฬาของแคว้นกาลาโตลุญญาจนถึงตอนนี้นะครับยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าโรเบน อมริมเฮดโค้ชแมนยูจะเปลี่ยนใจหันมาใช้งานแรดฟอร์ดมากขึ้นหรือไม่ซึ่งตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมามีข่าวลือว่าทีมเอเย่นของแรดฟอร์ดติดต่อไปยังบาร์เซโลนาเองเพื่อหารือถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมโดยก่อนหน้านี้เป็นที่เชื่อกันว่าบาร์เซโลนาก็ให้ความสนใจแรดฟอร์ดในระดับหนึ่งด้วย อย่างไรก็ตามล่าสุดนะครับสปอร์ตบอกว่าแรดฟอร์ดไม่ได้เป็นทั้งแผน A หรือแผน B ในโปรเจกต์ของบาร์เซโลนาอีกต่อไปแล้วโดยเป้าหมายหลักสำหรับการเสริมทัพในตำแหน่งปีกของอาซูกราน่าในตอนนี้คือลุยดิอาร์ตของลิเวอร์พูลส่วนถ้าไม่สำเร็จก็จะไปดึงนิโควิลเลียมเป็นแผนสองขณะที่แรดฟอร์ดเป็นทางเลือกลำดับท้ายๆในฐานะตัวที่ไม่น่าจะต้องใช้เงินมากนักขณะที่แกนานาชานะครับสื่อของสเปนระบุว่าจอห์นลาโปต้าประธานบาร์เซโลนาลังเลว่าจะดึงวิลเลียม มาร่วมทัพดีหรือไม่เพราะมองว่าหากทำแบบนั้นแล้วมันจะส่งผลเสียกับบรรยากาศในห้องแต่งตัวด้วยความที่หลายคนในทีมสนิทสนมแบบเพื่อนกันมากเกินไปโดยเขาอยากได้บรรยากาศแบบมีความเป็นมืออาชีพมากกว่านอกจากนี้ลาปอต้ายังติดใจกับการที่วิลเลียมเคยปฏิเสธที่จะมาเล่นกับบาร์เซโลนาเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อนเช่นกัน เรียบร้อยการโทษตัดสินใจแล้วนะครับกับแมนยูหลังสอบหมดอนาคตยุคอโมริม เดลิเมลนะครับสื่อชื่อดังของเมืองคุเดียรายงานมาว่าอเลฮันโดกานาโชปีกทีมชาติอาร์เจนตินาตัดสินใจแล้วเรื่องอนาคตกับแมนยูหลังหมดอนาคตกับต้นสังกัดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้กุนซือรูเบนอโมริมอเลฮันโดกานาโชครับได้รับการแจ้งจากรูเบนอโมริมว่าให้หาทีมใหม่ได้เลยในตลาดการนักเตะซัมเมอร์นี้และมีปัญหาบาดหมางกันในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศซึ่งดาวเตะในวัย ยี่สิบ ปีแสดงความไม่พอใจผ่านโลกโซเชียลมีเดียหลังออกสตาร์ทบนม้านั่งสำรองและได้ลงเล่นแค่ ยี่สิบ นาทีสุดท้าย แม้จะมีหลายสโมสรชั้นนำที่สนใจอเลฮันโดกานาโชไปร่วมทีมแต่แมนยูพร้อมขายออกไปด้วยค่าตัวที่สูงถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ราว สามพันแปดร้อย ล้านบาททำให้เบอร์เลเวอร์คูเซ่นที่มีเอริกเทนฮากเจ้านายเก่าเป็นกุนซือถอนตัวไปแล้วหนึ่งทีม อย่างไรก็ตามเรื่องนี้อาจไม่ใช่ปัญหาสำหรับอเลฮันโดกานาโช เมื่อมีรายงานล่าสุดเปิดเผยว่าเจ้าตัวยังต้องการเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแม้จะยังมีทีมดังในต่างแดนสนใจเช่นนาโปลีเอซีมิลานแอตแลนโกมาดริด ทำให้ตอนนี้เหลือสามทีมในพรีเมียร์ลีกที่มีข่าวว่าเคยสนใจคว้าตัวอเลฮันโดกานาโช จากอ้อมอกแมนยูประกอบไปด้วยเชลซีสเปอร์และแอสตันวิลล่าแต่ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะมีความจริงจังหรือชัดเจนแค่ไหนนะครับ แมนยูเตรียมแผน บี เล็งสองสระดังหากพลาดเซ็นเอ็มบีโม แฟนผีว่ายังไงเอาหรือไม่ แมนยูยังไม่หมดลุ้นเสริมแนวรุกนะครับเล็งอวนตวนเซเมโยและเอเบลิซี่เอเซ่เป็นแผนสำรองหากพลาดการคว้าตัวแบรนด์เอมิโมจากเบรนฟอร์ดหลังเจอคู่แข่งอย่างสเปอร์ร่วมวงแย่งชิงตัวในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ แมนยูนะครับสโมสรดังศึกเวทีพรีเมียร์ลีกล็อกเป้าองตวนเซเมโยและเอเบลิซี่เอเซ่เป็นแผนสำรองในกรณีที่พลาดคว้าตัว ไบรอันเอมิโมกองหน้าตัวเก่งเบรนฟอร์ดมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เอมิโมเป็นเป้าหมายต่อไปในการเสริมทัพเสริมแกร่งสำหรับปีแสดงต่อจากแมตติวกุนย่าดาวยิงทีมชาติบราซิลที่เพิ่งย้ายมาจากวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ด้วยค่าตัว หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ราว สองพันเจ็ดร้อยสิบ ล้านบาท อย่างไรก็ตามการเซ็นสัญญากับเอ็มบิโมไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะทัพเดอะบีทต้องการค่าตัวนักเตะเจ็ดสิบล้านปอนด์ราว สามพันแปดสิบ ล้านบาทแถมท็อตแนมสเปอร์ซึ่งมีโทมัสแฟรงค์ที่เคยร่วมงานกันตอนอยู่ที่เบรนท์ฟอร์ดก็อยากได้นักเตะไปร่วมงานกันอีกครั้งในสีเสื้อไก่เดือทองงานนี้ ทีมของกุนซือโรเบนอมริมได้เตรียมแผนสำรองเอาไว้แล้วในกรณีที่พลาดได้ตัวเอ็มบีโมโดย อี เอส พี เอ็น Sport สื่อชั้นนำรายงานมาว่าแมนยูอาจเป็นเข็มสอยตัวเซเมนโยดาวรุกฟอร์มฮอตของบอร์นมัธหรือสตาร์ตัวเก่งคริสตัลเพลสมาร่วมทัพแทน สื่อตีข่าวพีปล่อยฮอยลุนเลือกเก็บเซิร์กซี สื่อที่ตีข่าวนะครับว่าแมนยูยอมปล่อยฮอยลุนแต่เลือกเก็บเซิร์กซี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจยอมขาดทุนปล่อยละมุนฮอยลุนและเลือกเก็บโจโจเซิร์กซีเอาไว้ในถิ่น Old Trafford ต่อไป ปีศาจแดงนะครับต้องการเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งแนวรุกช่วงซัมเมอร์นี้และกองหน้าคนใหม่คือเป้าหมายอันดับแรกของสโมสรฮอยลุนและเซิร์กซีต่างก็ทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานในฤดูกาลที่แล้วโดยยิงรวมกันได้เพียงแค่สิบเจ็ดประตูจากการลงเล่นร่วมกันหนึ่งร้อยห้านัดในทุกรายการขณะที่แมนยูใช้เงินไปประมาณเจ็ดสิบสองล้านปอนด์ในการสัญญาฮอยลุนจากอัตแลนตาเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม และ สามสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์ในการสัญญาเซิร์กซีจากโบโลญญาในปี สองพันยี่สิบสี่ สื่ออิตาลีอย่างคอร์ดิเรเดโรสปอร์ตนะครับรายงานมาว่าแมนยูได้ตัดสินใจที่จะเก็บเซิร์กซีเอาไว้และจะขายฮอยลุนออกจากทีมขณะเดียวกันกัตเชลตาเดลสปอร์ตอ้างอิงว่าอินเตอร์มิลานกำลังเจรจากับแมนยูอยู่เกี่ยวกับข้อตกลงของฮอยลุนโดยปีศาจแดงต้องการเงินประมาณ สี่สิบห้า ล้านยูโรราว สามสิบแปด ล้านปอนด์สำหรับดาวเตะในวัย ยี่สิบสอง ปีซึ่งถือว่าเป็นการขาดทุนครั้งใหญ่ อย่างไรก็ตามนะครับระบุว่าอินเตอร์กำลังเดินหน้าอย่างเต็มที่เพื่อคว้าตัวดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กและหวังที่จะเซ็นสัญญายืมตัวเขาพร้อมเงื่อนไขในการซื้อขาดที่เกือบจะแน่นอนแล้วแม้ว่าแมนยูจะอยากขายนักเตะออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้แต่มีการอ้างว่าค่าธรรมเนียมในการยืมตัวที่สูงอาจดึงดูดใจพวกเขาได้ นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ